สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนพบกับคุณครูโสมสุดาเพชรานนท์หรือว่าครูโสมนั่นเองนะคะในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูมีงานให้นักเรียนได้ทำนะคะทำลงสมุดเสร็จแล้วนะคะส่ง เข้าในไลน์กลุ่มส่งการบ้านภาษาไทยด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีงานอะไรบ้างค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็จะเรียนเรื่องการเขียนรายงานสรุปงานนี้ลงสมุดของนักเรียนด้วยนะคะอยู่ในหน้า 113 ค่ะการเขียนรายงาน แล้วก็มีส่วนประกอบอะไรบ้าง ตรงนี้นะคะ พร้อมกับตัวอย่างด้วยจดลงสมุดของนักเรียนทั้งหน้าเลยนะคะหน้านี้ค่ะหน้า 113 ค่ะ ครับนี้ก็จดต่อกันนะคะหน้า 114 แล้วก็หน้า 115 นะคะ จดหมดเลยนะคะเพราะเป็นหลักของการเขียนนะคะรายงานว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างเขียนอย่างไรนะคะก็มีตัวอย่างให้ด้วยนะคะเขียนเยอะๆนะคะมันจะได้ฝึกผ่านสายตาของเราด้วยผ่านมือผ่านสมองนะคะเราจะได้จำได้นอกจากฟังแล้วนะคะ คลิปก่อนๆนั้นเราจะได้ฟังคลิปนี้เราก็จะได้เขียนฝึกเขียนไปด้วยนะคะหน้า 115 ด้วยนะคะมาจนถึงสรุปความรู้เท่านั้นนะคะตรงนี้นะจ๊ะ จดลงมาหมดเลยนะคะตัวอย่างด้วยนะคะมีขั้นตอนด้วย ไม่เยอะนะคะ ทำส่งในไลน์ส่งการบ้านภาษาไทยค่ะเจอกันใหม่ในคาบหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ